สวัสดีค่ะ จากที่ท่านผู้ชมได้สงสัยเกี่ยวกับตัวข้อกฎหมายใหม่ระหว่างสามีและภรรยาในการแยกยื่นแบบ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณมงคลขนาดนิดสำนักกฎหมายมาไขข้อข้องใจในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากจะถามว่าตัวกฎหมายใหม่อะค่ะ มีความแตกต่างจากตัวกฎหมายเก่าอย่างไรบ้างคะ
ครับคือต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า เดิมทีเดียวเนี่ยการเก็บภาษีบุคคลธรรมดาของประเทศไทยเนี่ยนะฮะเราถือหน่วยภาษีครอบครัวนะฮะสามีภรรยาถือเป็นหนึ่งหน่วยภาษี เราเห็นได้ว่าจากตัวกฎหมายเดิมที่เขียนในประมวลสรรพากรคือตัวมาตรา 57 ตรีกับมาตรา 57 เบญจเนี่ยจะบังคับเป็นตัวบทกฎหมายครับว่าให้ภรรยา เอาเงินได้ของตัวเองเนี่ยไปรวมกับสามี นะครับเอาพอเงินได้ของภรรยาไปรวมกับสามีสามีเป็นคนที่มีหน้าที่ยื่นแบบเสียภาษี นะครับผลพวงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย ถ้าใครก็ตามที่สมรสไปแล้ว นะครับจะมีภาระภาษีมากกว่าคนที่ไม่ได้สมรสนะครับต้องเรียนก่อนว่าคนที่สมรสในความหมายของสากลเนี่ยก็คือคนที่จดทะเบียนสมรสนะครับพอจดทะเบียนสมรสเสร็จ เงินได้ของภรรยาไปรวมเป็นได้สามี ในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของเรา นะครับเราเก็บกันในอัตราก้าวหน้า มันแปลว่าถ้ามีเงินได้มาก เสียภาษีมาก ถ้ามีเงินได้น้อยเสียภาษีน้อย นะครับจึงเป็นที่มาที่ไปของการที่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าบทบัญญัติของกรมสรรพากรในเรื่องนี้เนี่ยมันขัดต่อประมวลสรรพากรขัดต่อรัฐธรรมนูญครับ นะขัดต่อกฎหมายสูงสุดของประเทศไทย นะ ตัวศาล รัฐธรรมนูญเองก็มีคำพิพากษาขึ้นมา2ครั้งนะครับครั้งหนึ่ง ก็บอกว่า ตัวกฎหมายเนี่ยมันไม่ขัด ต่อรัฐธรรมนูญนะครับแต่ที่สุดแล้วที่เป็นประเด็นวันนี้ก็คือ ในปี 2555 ศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษาบอกว่า กฎหมายของสรรพากร2ฉบับก็คือมาตรา 57 ตรีที่บอกให้เอาเงินได้ของภรรยาไปรวมเงินได้เป็นของสามีเนี่ยนะครับกับอีกอันหนึ่งคือมาตรา 57 เบญจ นะครับที่บอกว่าถ้าจะแยกได้เฉพาะมาตรา 40 วงเล็บ 1อันเดียวเป็นกฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ พอขัดต่อรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็เท่ากับว่ากฎหมายที่อะไรก็ตามที่ขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะไม่มีผลใช้บังคับ นะครับก็จึงเป็นที่มาที่ไปที่กรมสรรพากรต้องแก้ไขกฎหมายในส่วนที่เก็บภาษีจากสามีภรรยา นะครับว่าการเก็บภาษีจากสามีภรรยาเนี่ยต่อไปนี้เราก็เขียนกฎหมายขึ้นมาใหม่ให้มันสอดคล้องกับ คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาครับ ในส่วนของการเก็บภาษีใหม่ตามกฎหมายใหม่ที่ออกมาต้องเรียนนี้ว่า กรมสรรพากรได้เสนอเป็นพระราชกำหนดนะครับแก้ไขประมวลสรรพากร ยกเลิกกฎหมายเดิม2ข้อก็คือมาตรา57ตรี กับอีกข้อหนึ่งคือมาตรา57เบญจออกไปจากประมวลสรรพากร แล้วก็เขียนกฎหมายขึ้นมาใหม่1มาตรา1ข้อครับก็คือมาตรา57ฉะ นะครับสิ่งที่แตกต่างไปนะครับก็ต้องเรียนนี้ว่าในส่วนของการเก็บภาษีระหว่างสามีภรรยากฎหมายใหม่ที่พูดถึงตรงนี้คือมาตรา57ฉะเนี่ยจะกำหนดไว้เลยครับว่า ใครก็ตามที่เป็นสามีภรรยากัน นะครับต่อไปนี้การเสียภาษี สามีให้แยกยื่นแบบเสียภาษีได้เลย ส่วนภรรยาก็แยกยื่นแบบเสียภาษีนามของตัวเองได้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกัน และในสาระสำคัญของตัวมาตรา57ฉะอีกด้านหนึ่งก็คือ จะมีการอนุญาตให้สามีภรรยาใครก็ตามที่อยากรวมยื่นแบบเหมือนเดิมก็ยังคงสามารถทำได้ครับ